กีรติกร เที่ยวเลาะเล่น
มาฟังล่ำครับ วันจัดประทับใจไทยร้อยเอ็ดของคุณพ่อวีรพงษ์ครับผม ฝากไปถึงแฟนฟังผู้เคยเป็นนอแรงอยู่ เมืองสาเกตลายประตูร้อยเอ็ดพี่เด้อน้องพี่ เมืองสาเกตธานี เสกสรรยังเจอมันวันลำลองแม่นโอลำสีสมเด็จเด้อแก้วกำอาจสามารถเมืองจตุ อำเภอเมืองทั้งจังหารแต่ละงานบ่มีเว้น มาคอยเป็นกำลังใจ ไหลเข้ามาหนอหลังหานมีของกินมาตอนฝาก ภาคภูมิใจแสนซาบซึ้งแฟนเชียร์ตึงพอพญา จำติดตาบ่ลืมได้แถวโพใส่เคยไปลอง เขตอำเภอโพนทองเมื่อวดีน้องพ่อคุณพระคุณท่านจังแม่นลายเออเออ ว่าแต่ไปลำใส พี่น้องลังน้อลายลายเอิ้นมาใส่ มาไล่สวม ความภูมิใจของเสกสรร แฟนส่งมา บ่เคยแลง กิ่งอำเภอเชียงขวัญบ่เคยแห่ง นั่งเชียร์กันแห่งแห่ง จนสอดแจ้งอยู่กับที่ บ่ลืมน้องบ่ลืมพี่ทวัดบุรีบ้านกุ้งเมา ยังคือเขาบ่เปลี่ยนไป เออเออ ย เสลภูมิยังเจอใด โค้งมาใส่ทั้งหนองฮี พนมไพร คนดี พี่บ่ลืมแต่ข้าวพุ่น บ้านสามขาพูนซ้าย สวนภูมิน้ำเข้าเมืองสีภูมิเคยกุ้มเกลือ บ่แจ้งหุงบ่คืน เมืองหอดมือเศร้ายามล้างหน้าจังมาเอิ้นดอกสั่งกัน เออเออเออ จากหลายวันบ่ลืมเลือนจากหลายเดือนบ่ลืมใด ทางเกษตรวิสัย เมืองบัวแดงบ้านจานทุ่ง ปทุมรัฐบ่ลืมลงเสกสรรยัง เจอได้ขอกลับมา รับใส่แฟนไกลไกล อย่าสุลืม เสกสรรสุนวา ยินดีมาราคาหน่อยขอตามห้อยผู้เป็นพ่อ ยังรอคอยพวกหมู่เจ้า สิไปเว้า แม่นเท้าหา นานวล ใน ห้อย ห้อยนั่นละน้อง
กีรติกร เที่ยวเลาะ เล่น